เกี่ยวข้องได้ชี้แจงทำความเข้าใจต่อไป เรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งตามกลยุทธ์3แกนก็คือ การขับเคลื่อนเพื่อยกระดับโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศที่เสร็จสมบูรณ์ ทั้งถนน ทางรถไฟ สนามบิน ท่าเรือ ตลอดจนโครงการอื่น ๆ ที่เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างอนาคตของประเทศ อีกทั้งโครงสร้างพื้นฐาน ด้านดิจิทัล ที่จะช่วยสร้างโอกาสให้กับประชาชนทั่วประเทศในด้านต่าง ๆ เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำมาค้าขาย การเรียนรู้และอื่น ๆ โดยการเข้าถึงระบบออนไลน์ได้อย่างทั่วถึง
ประยุทธ์
โครงการต่างๆเหล่านั้นเป็นโครงการที่ไม่เคยมีรัฐบาลไหนริเริ่มและดำเนินการได้ในสเกลที่ใหญ่และบูรณาการขนาดนี้
นายก ได้ ไม่แพ้
โดยผมได้เริ่มต้นโครงการต่างๆ ด้วยความรอบคอบ เพื่อให้โครงการสามารถเดินหน้าต่อไป
ยอดยอดยอด
จนบรรลุผลสำเร็จ
ยอด ประยุทธ์
และเปิดให้บริการพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุด
ชนะ ได้
ดังนั้น แม้ว่าบางโครงการจะไปเสร็จสมบูรณ์ในช่วงเวลาของรัฐบาลอื่น
เป็นประยุทธ์เป็นพ่อ
ก็จะต้องสามารถเดินหน้าไปได้ด้วยความเรียบร้อยไม่ติดขัด
เจี๊ยบ
หรือมีอุปสรรคอันใด เพราะโครงการต่างๆ เหล่านั้นมีความสำคัญอย่างที่สุดเป็นเครื่องรับประกัน ที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าประเทศไทยจะสามารถเดินหน้าไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และเปิดโอกาสให้คนนับล้านล้านคน สามารถสร้างความรุ่งเรืองให้กับตัวเองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเต็มไปด้วยความท้าทาย
เจี๊ยบ นะสวัสดีค่ะ